มาเลยตัดแปะ
ไอสัตว์กล้องล้ม อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการอะไรไม่รู้ กับแขกรับเชิญ ผู้ที่อยู่ในกลุ่ม TJN นะ ผู้ที่ชื่อว่าโป55อะไรไม่รู้อะจะมาเล่นลอสกาเรียกโหมดเลย
มาดิ
โหมดอะไรดี
กูให้คนอื่นหรือสร้างเอง
ฮะ สร้างเองดิเว้ย
กูให้คนอื่นหรือสร้างเอง
สร้างเอง
มาเลย ตามไป
เราจะเล่น โหมดแชมเปี้ยนนะ เปี้ยนนะ ไม่ใช่นะ
ช้อปปิ้ง
รหัสที่ผู้ที่ไม่น่าจะรู้ไอ้เหี้ยกดผิด
เออตุ๊ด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 
เรียบร้อยอะ รหัส1111แล้วกูเชิญ รหัส1111โอเค แชมเปี้ยนนะ แชมเปี้ยน
5 4 3 2 พ่อมึงตายบวก7บวก9บวก11เราต้องไม่พูดคำหยาบในรายการ เงียบ แบบนี้ นี่
แป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยกดผิด
เราจะไม่พูดคำหยาบในราย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
การ
คลิปที่ยาวนาน มา ไอ้เหี้ยกดผิด
เจ๋งมาก เล่นอย่างนี้แหละ ลืมไปเราจะไม่ใช้คำหยาบในรายการ โอ้ จุกปุ๊บ ไม่น่าออกไม่น่าออก โอ้จ้ะ ดึง มันต้องเปลี่ยนตัวแล้ว
อ้อ